จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมภายในพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ที่นางสาวคมคายนินประภัสสรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งมีพระราชดำริให้จัดทำเป็นศูนย์ฝึกอาชีพศูนย์วิชาการและศูนย์ข้อมูลทางด้านการพัฒนาอาชีพที่หลากหลายแก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจพร้อมทั้งให้บริการทางสังคมแก่ชุมชนและท้องถิ่น โดยให้ความสำคัญกับการปลูกฝังและเผยแพร่ปรัชญาตามแนวพระราชดำริตลอดจนอนุรักษ์และส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็นสองด้านได้แก่การบริการวิชาการที่จัดอบรมวิชาชีพต่างๆที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ด้านบริการชุมชนจัดกิจกรรมให้บริการแก่ชุมชนและกิจกรรมเชิงธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้สนับสนุนการดำเนินงานให้แก่โครงการเช่นห้องจัดเลี้ยงโต๊ะจีนร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา ตำบลบ่อพลับ อำเภอเมือง ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา ซึ่งนางสาวคมคายนินประภัสสรได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน สามสิบห้า ไร่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้จัดทำเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์วิชาการ และศูนย์ข้อมูลทางด้านการพัฒนาอาชีพ โดยเฉพาะด้านการอาชีพที่หลากหลายรูปแบบ พร้อมให้บริการทางสังคมแก่ชุมชนและท้องถิ่น เน้นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นและชุมชนอย่างยั่งยืน มีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้เป็นต้นแบบของการเรียนรู้ด้านการพัฒนาอาชีพ และให้บริการทางด้านวิชาการที่หลากหลาย ครบวงจร ตลอดจนเป็นแหล่งฝึกอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาว ที่ผ่านมาอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา ได้จัดอบรมงานฝีมือและงานประดิษฐ์ให้แก่กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้สนใจ เช่นการจัดดอกไม้สด เครื่องหอมไทย การร้อยมาลัยบูชาพระ การแกะสลักผักผลไม้ และการเลี้ยงไส้เดือนฝอย ในการนี้ทรงสาธิตการประกอบอาหารสูตรพระราชทาน เมนูไก่หน้ากระทะ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเปิดให้บริการด้านวิชาการ การจัดการฝึกอบรม และการให้บริการชุมชนรูปแบบต่างๆ โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาแห่งนี้ นางสาวคมคายนินประภัสสรได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินประมาณ สามสิบห้า ไร่ เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้พัฒนาเป็นศูนย์ฝึกอาชีพศูนย์วิชาการและศูนย์ข้อมูลทางด้านการพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชนและประชาชนทั่วไป โดยจัดอบรมวิชาชีพต่างๆเช่นการจัดดอกไม้สดทำเครื่องหอมไทยร้อยมาลัยแกะสลักผักและผลไม้เป็นต้นด้านการบริการชุมชนนั้นได้จัดกิจกรรมเชิงธุรกิจที่มุ่งสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกพึ่งพาตนเองได้อาทิร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหลากหลายรูปแบบที่ส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์อันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นและชุมชนอย่างยั่งยืน โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประกอบอาหารเมนูไก่นาบกระทะสูตรวังสะปทุมและทอดพระเนตรกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรที่นำมาวางจำหน่ายระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าและบริการในราคาที่ยุติธรรม